โอ้โห นี่มันคนดังไม่ใช่หรอ ตกอับจะต้องเก็บขวดขายเลยหรือไง
อ้าวจี ช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ฉันตอนนี้ขึ้นเป็นผู้จัดการบริษัทแล้วล่ะ ฉันดูแลลูกน้องเป็นร้อยเป็นพันคน ถ้าตอนนี้เธอมาเกาะขาฉันฉันจะลองพิจารณาดูก็ได้
ขอบคุณนะ แต่ไม่เป็นไร
อะขวดน้ำเนี่ยเธออยากได้ไหม
อยากได้สิ
คุณจีคะในขวดยังมีน้ำอยู่นะคะทำไมจะให้เขาไปล่ะคะ
ฮะเธอนี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ก็ไม่มีแล้วนี่ไง
ป้าคะ ที่รถหนูยังมีขวดอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวป้าตามไปเอาที่รถเนาะ
เลยเลยขอบคุณนะ
นี่จ้ะหนูให้ป้า
ขอบคุณนะคะ
เท้าป้ายังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแล้วจ้ะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง
หนูได้ข่าวว่าลูกสาวป้าสอบติดมหาลัยแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
รองเท้าเนี้ย หนูให้น้องนะจ๊ะ เพื่ออนาคตที่สดใส สอบเข้ามหาลัยอ่ะมีแค่ครั้งเดียว เอาอันเนี้ยไปเป็นของขวัญให้น้องนะจ๊ะ
ป้ารับไม่ได้เหรอจ้ะ
ป้ารับไว้เถอะ หนูมีหลายคู่
รับไม่ได้จริงๆจ้ะ
รับไว้เถอะจ้ะ
ถ้างั้น ป้าขอบคุณนะจ๊ะ